ครั้งนี้เพื่อวิญญาณคุณพ่อผม ขุนนิรันดรชัยจะได้ไปสู่สุคติ และความเป็นสิริมงคล จะได้นำมาสู่ครอบครัวตระกูลนิรันดร ตอนเสียชีวิตเนี่ยนะครับ คุณพ่อเนี่ยได้สำนึกในความผิด ว่าเรื่องแรกสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของท่านเนี่ยก็คือว่า ท่านเป็นข้าราชการทหาร แต่ท่านได้ เสียน้ำพิพัฒน์สัตยา ต่อพระมหากษัตริย์ ประการต่อไปเนี่ยนะครับท่านเป็นกรรมการในการตรวจสอบทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ท่านก็ได้ทำเรื่องบางเรื่องที่ไม่บังควร ท่านก็สั่งเสียนะว่า ท่านต้องการที่จะ ขอพระราชทานอภัยโทษ แต่คุณพ่อไม่มีโอกาส ตอนนี้ผมเนี่ยขณะนี้ลูกคุณพ่อเนี่ยขณะนี้เหลืออยู่สี่คนนะครับ สามท่านนี้ก็นั่งรถเข็นแล้วนะครับเหลือผมเนี่ยที่ยังพอไปได้อยู่นะครับ ก็เลยลังรอไม่ได้แล้วนะครับประกอบกับผมเป็นทายาทบุตรชายเนี่ยซึ่งเป็น นายพลของกองทัพบกเนี่ยนะครับเป็นคนเดียวในตระกูลนิรันดรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็ต้อง ทำตามความประสงค์ของบิดาเนี่ยนะครับ ขอทำหน้าที่ ทำความประสงค์ของบิดาซึ่งได้สั่งเสียไว้ ก่อนเสียชีวิตนะครับ ซึ่งไม่มีโอกาสแล้ว ผมขอทำหน้าที่แทน พระราชทาน บรมราชานุญาตขอล้นเกล้าทั้งสามพระองค์ ขอพระราชทานอภัยโทษ ครั้งนี้เพื่อวิญญาณคุณพ่อผม ขุนนิรันดรชัยจะได้ไปสู่สุคติ และความเป็นสิริมงคล จะได้นำมาสู่ครอบครัวตระกูลนิรันดร